โอ้โหเหงื่อออกมาก <laughs> ร้อนมาก น้องแม็กทักทายบ้าน MM ไว้หน่อย
สวัสดีครับนี่ stream หรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ใช่
สวัสดีครับเอาห่างกล้องหน้าเลยก็ได้ครับ
เอาเหรอ น้องแม็กเอาเลย
สวัสดีครับ ร้อนจัง เหนื่อยมากครับเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็ อบอ้าวด้วย เล่น MV เล่น MV เมื่อกี้ แอบร้องผิดนะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
นี่ไม่เฟลเลยแผ่นสะดุด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ก็ไม่รู้หรอก
มาโหวต มายาหน่อยเร็ว้ซิมทองเต็มเลยโหวตก็ไม่เสร็จ
เย
เป็นร้อยอ่ะ
เดี๋ยวประกาศผลอีกทีตอนไหนนะครับ
วันที่16เราต้องเอาให้ได้ที่หนึ่งเลย
มีวันที่16นี้ประกาศผลอีกรอบใช่ไหมครับ
ใช่รอบสองออกพร้อมหวยอ่ะ
อ๋อ โอเคครับได้ยินนะครับว่าวันที่16จะประกาศผลนะครับ <laughs> ก็ช่วยกันโหวตนะช่วย กันโหวตเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยครับก็